เออ
ว้าว
อ้าว ไหนไหนเราฝึกคำไหนมา
ได้ ไม่คือฝึกมา คือฝึกมาแล้วเหมือน
อ่ะเอางี้เอางี้เดี๋ยว
เอา
อ่ะ
ทักทายเป็นภาษาปกติก่อนก็ได้เอ
อ่ะได้เลยได้เลย
อ
แล้วก็สวัสดีชาวอุดรทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี
เอาภาษาปกติภาษาไทย
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีชาวอุดรทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ
เออ สองคนมายูดีทาวน์เป็นครั้งแรกไหมคะ
ครับ
ครั้งใช่ครับครั้งแรก
ใช่เหรอคะ
แรก
แต่
ครั้งแรกเลย
ใช่
ผมไม่ใช่ครั้งแรกผมมาบ่อยอยู่ครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเขามาเดินยูดีบ่อย
ผมเรียนอยู่ขอนแก่น <laughs> ใช่ใช่
เอาเหรอ
อื
ครับ
อ่าเป็น
ม
ครับ
ยังไงความรู้สึกเกี่ยวกับยูดีทาวน์ครั้งแรกกลับมาบ่อยๆ
อากาศเย็นดีฮะ
<laughs> เออ
ชอบ
นะแล้วมาบ่อยๆเป็นยังไงเป็นยัง
ชอบ
ใช่ก็รู้สึกว่าตอนนี้อากาศดีมากครับ
ไง
เพราะว่า อยู่กรุงเทพไม่ได้อากาศดีขนาดนี้ใช่มาแล้วรู้สึกว่าอากาศมันเย็นพอดีมากครับ
เนาะโอ้วันนี้อากาศดีด้วย
ใช่ เข้าสู่ช่วงเทศกาล
แฟนคลับบอกมาบ่อยๆ
นะ จ้า
มาไหม
ได้เลยจ้า
ไอพี่บอม
ครับ
เขามีภาษาอีสานที่เตรียมมาอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ อ่า
จริงเอ
อ่าไหนลองสิฮะลองสิฮะ
อ
อะไรนะฮะอ๋อได้
ภาษาอีสานภาษาอีสานที่เตรียมมา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยสำเนียง
เหมือนอยู่มานานเหมือนอยู่มานาน
เป๊ะอ่ะเป๊ะอ่ะ
อ่ะเป๊ะเลยเป๊ะเลย
ใครสอนคุณเหรอ
อ่าแถวแถวนี้เลยครับ
อ่ะ
เออ
เราต้องพูดได้แน่นอน
เดี๋ยวก๊อฟคำเขาก่อนสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฮักเจ้าเด้อ
เห็นไหมได้
โอ้เขาพูดเป๊ะเลยนะฮะ
ได้ เป๊ะสำเนียงเป๊ะกว่าดิฉันนี่
เป๊ะกว่าพวกเราด้วย
เอออ่ะ ต่อค่ะพี่หม่อง
ครับผมวะ
วันนี้
อ่ะ
มาร่วมงาน Pepsi Present World Night Food Fest at ยู ดี Town อยากรู้จังเลยว่าสองคนนี้นะคะมีเมนูอาหารที่ชื่นชอบเป็นอะไรบ้าง อืมชอบอะไร
หมายถึงอา
ห้ามชอบเหมือนกันนะไม่ได้
อ่ะ
อาหารอีสานเหรอครับหรือว่า
โอ
อาหารทั่วไป้
ทั่วไปเหรอ อืม
มีซีดมีซีด
เขาใช่อาหารเหรอครับ
อะไรนะ
ถ้าชอบเหรอครับ
ยินยินนะนี่บอกว่าชอบอาหารแล้วอะไรพี่วอพี่วออะไรก็ไม่รู้ เขาถามว่าชอบอาหารอะไร
อ๋อ ถ้าถ้าตอนนี้ก็จะชอบเป็นพวกส้มตำมากกว่า
โอ
อ๋อ้
ที่นี่อร่อยป่ะครับ
หมายถึงส้มตำหรือคนคะ
ส้มตำส้มตำ
ส้มตำอร่อย
ส้มตำอร่อยมากนะครับที่อุดรธานีนะครับ
ค่ะนะคะ
อ่า
ว่าละคะ
โอ้ยถ้าเอาเป็นส้มตำผมเป็นปลาเผาแล้วกันครับ
เออ้
โอ
ในงานมีขายไหมคะ
ครับ
อะไรนะฮะ
ในงานมีขายไหมคะส้มตำ
อ๋อส้มตำมีฮะอ่าเดี๋ยวไปกินด้วยด้วยกันเลยไหมฮะ <laughs> วงในก็จัดให้นะฮะโอ้สุดยอด
เออ อ่าได้ อ่ะมีคำถามที่พี่หม่องสงสัย
ใช่ครับผมสงสัยมากเลยนะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องอาหารแล้วนะครับอยากทราบว่าที่มาของคำว่าหมูยอของแฟนคลับคืออะไรครับผม
เออ
อ่า
เอา
อะไรนะ
ชิดชิดกันหน่อย
อ๋อโอเคครับ
อ๋อได้
อากาศ
อ่ะ
อากาศมันเย็นน่ะ
ครับ
ที่มาของชื่อแฟนคลับใช่ไหมครับ
อืม
อืม
โอ้โหเอาหน่อยดิ
อ๋อ
เอาดิ
ก็ อ่าเราไปให้สัมภาษณ์กับอ่าสื่อสื่อหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นอ่ะเรายังไม่มีชื่อด้อมเขาเรียกว่าชื่อด้อมแบบที่ใช้เรียกแฟนคลับครับ
อ่า อ่า อ่าฮะ
เออเขาก็เลยให้คิดสดตรงนั้นเลยเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรดีวะ
อ๋อ
ก็เลยแบบเอ้ยเราชื่อวออันนี้ชื่อหยินก็แบบ
พร้อมพร้อม
เป็นเป็นยอแล้วกัน
อ่
อ่า
ยอเป็นยอยักษ์กับวอแหวนเอ้ยกับกับสระอผสมกันครับ
า อ่าฮะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นหมูยอครับ
อ่า
อ๋อ
อ่าครับผม
แฟนคลับ happy ไหมคะ นั่นไง
น่ารักมาก
แฮป เขาบอกว่าในด้อมคุณน่ะชาวอุดรอยู่เยอะมากเลยรู้ป่ะ
ครับ
เออนะคะอยู่เยอะมากเลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมารอกันตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยทีเดียวอ้าววันนี้ได้มาร่วมงานเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่ยูดีทาวน์ค่ะมีคำถามอยากถามว่าใกล้ถึงเทศกาลวันคริสต์มาส
ครับ
ถ้าจะมอบของขวัญแลกกัน เออมอบของขวัญให้กันและกัน จะมอบอะไรหยิ่นจะมอบอะไรให้วอวอจะมอบอะไรให้หยิ่นคะ
ฮะ
อะไรนะอะไรนะ
ให้เขาตอบเอง
เอ่ออยากได้อะไรครับ
โอ้ย
คือคือจะซื้อให้
ไปซื้อเอง
โอ้โห
อ่ะอ่ะอ่ะจะ
แรง
อยาก
มอบอะไรดี
มอบอะไรเหรอก็ดูไม่ได้ขาดอะไรอะ
ไม่ได้ขาดอะไรด้วย
อาจจะเป็นแบบของขวัญปีใหม่อะไรเงี้ยอยากให้
อ่า
เออไม่ต้องเติมเต็มส่วนที่ขาดก็ได้
เอาเป็นไปเที่ยวดีกว่ามอบการไปเที่ยวด้วยกันดีกว่า
เออ
โอ
ไป้เที่ยวไหนไปเที่ยวไหนอยากพาอยากพาวอไปเที่ยวไหน
เป็นของขวัญที่ดีมากไปเที่ยว
อยากไปไหน
เออ
จริงๆอยากไปต่างประเทศกันเนาะแต่ว่า
อ๋อ
มันไม่สามารถ ช่วงนี้มันไม่สามารถ
เดี๋ยวแสดงว่าแสดงว่าเคยคุยกันว่าจะไปเที่ยวเหรอ
ก็ก็มีบ้าง
อ่ะใช่ครับ
เออก็มีบ้า
ครับก็มีบ้าง
ครับ
ง
เออ
ฉันชงให้ฉันชงให้ <laughs> อ่ะ วอละคะอยากมอบอะไรให้หยิ่น
มอบอะไรเหรอครับ เอ่อ <laughs> เอาเป็นผ้าห่มแล้วกันครับผ้าห่ม
ผ้าห่มผ้าห่ม
เอ่อ ช่วงช่วงปีใหม่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะก็เลย
อ่า
เขาบอกว่าแบบความหมายมีความหมายมีความหมาย
เป็นผ้าห่มนะฮะนี่
เอ ออ่ะหยิ่นกับวอคะเราคุยกันไปคุยกันมาแบบนี้มันอาจจะแบบไม่สนุกสักเท่าไหร่
ครับ
เรามาเล่นเกมกันดีไหมคะ
<laughs> ได้ครับ
อ่าเกมของเราค่ะเกมภาพจิ้นจิ้นฟินกระจายขอเชิญแผ่นป้ายค่ะ
อ่า
โดยเกมนี้นะฮะนี่เชิญก่อนเชิญก่อนนะฮะอ่า
เกมนี้จะให้แฟนคลับทุกคนมีส่วนร่วมด้วยนะคะ
ครับผม
เออ
โดยเราจะมีแผ่นป้ายให้ทั้งหมด ยี่สิบ แผ่นป้ายนะครับ
ค่ะ
โดยให้แฟนคลับนะครับได้ช่วยกันเลือกนะครับภาพถ่าย
อ่ะฮะ
ด้านหลังแผ่นป้ายตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้หยิ่นและก็วอ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ได้ทำตามรูปด้านหลังด้วยอ่า
แล้วพี่หม่องจะพี่หม่องจะสลับทำไมล่ะมานี่แล้ว
เอาผมผมจะยืนตรงไหนผมยืนตรงนี้โอเค
ตรงนี้
ผมก็เห็นคุณเดินมาทางนี้อ่ะ
อ่า ยิงยิงกันว่า
ว่า
เอาเห็นแล้วเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้อย่าขี้โกง
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมายเลขยี่สิบ
โอ้ย
เอายี่สิบเดี๋ยวแถมให้เป็นอันสุดท้าย หมายเลขอะไรคะด้านหน้ากลุ่มใหญ่ตรงนี้มาจากจังหวัดอะไรคะ กรุงเทพเลยเหรอคะหมายเลขอะไรคะ สิบห้าอยู่ไหนคะ
สิบห้า
ยื่นให้หยิ่นกับวอเลยค่ะ
สิบห้านะฮะ เดี๋ยวให้หยิ่นกับวอถือไว้ก่อนนะครับ
พร้อมนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะครับน้องกรี๊ด
หนึ่ง สองสามสี่
ฟง
ห้า
ว้ายไม่ใช่แล้ว
เป็นภาพที่น่าประทับใจจริงๆค่ะ อย่างอย่างอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง ว้าว
มานี่มานี่
นี่คุณเขินแทนเลยเหรอเนี่ย คุณกรี๊ด
ถ้าจะใกล้ขนาดเนี้ย พอได้ไหม
อ๋อ
ไหวปะอ่ะอ่ะดับดับต้องประมาณนี้นะ
อ่า
สายตา inner คุณต้องแบบ ตามองตาสายตาก็ต้องมองกันอย่างเงี้ยนะอ่าพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ทันไหมทันไหม
ทันไหมครับทันไหม
นับสิบเก้าแปดเจ็ด
หก
ห้าสี่สามสอง
ห้า
หนึ่งศูนย์
โอเค อ่ะ ทันไหมฮะทันไหมฮะ ต้องเป็นภาพใหม่ภาพภาพต่อไปภาพต่อไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้ตัวที่ภาพถัดไปได้ไหมคะ
ภาพถัดไปนะฮะ อ่า
เอาฝั่งนี้บ้างดีกว่า
อ่ะ
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขอะไรครับต่อไปครับ
สอง สอง
สองเลยฮะโอเคสองฮะน้องพริ้ง
หมายเลขสองสอง อ๋อพร้อมนะ อ่ะแอบดูก่อนแล้วด้วยพร้อมนะ หนึ่งสองสาม
สาม
อ๋อ
ว้าว
มันคือยังไงครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูดิ
มัน
ช่วยดู ยังไงอ่ะ คือยังไงอ่ะ
อ๋อนี่ไง
ยังไงฮะ
ยังไงอ่ะน้องงงๆอยู่อ่ะซ้อมซ้อมซ้อม
มาเดี๋ยวถือภาพให้ฮะ
ซ้อม อ่ะเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้อ่ะเดี๋ยวถือให้
อ่ะเดี๋ยวถือให้นะฮะ ครับผม
จะได้เห็นนะอ่ะ
ก็จะเป็นภาพที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีลุงตุงนางมากมือใครเป็นมือใครอ่ะ อีลุงตุงนางอยู่นะ
ได้ได้ผมจำได้อยู่
สิบวินะพร้อมยัง สิบ เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์
โอเค ขอบคุณครับภาพหมายเลขสองนะฮะ
ภาพต่อไปเดี๋ยวเราจะไปตรงที่มุมที่ไม่มีใครแบบมองเห็นข้างหลังมีไหมอ่าข้างหลังข้างหลังข้างหลังหมายเลขอะไรจ้าพี่ หมายเลขอะไร เอาหมายเลขอะไร สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดอยู่ไหนลูกไปค่ะสิบเอ็ดค่ะ
อ่าสิบเอ็ดนะฮะ
สิบเอ็ดค่ะ ไหวไหมไหวนะหนึ่งสองสาม โอ้
โอ
ยเบาๆเบาๆ
้ รูปนี้เบาๆนะครับ
จิ้มแก้มเบาๆหมายเลขสิบเอ็ดอ่ะหมุนให้เขาดูด้วยด้วยนะข้างหลังอ่ะอ่ะ สิบ
ด้านหลังก็พร้อมถ่ายนะฮะ
สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งโอเค
ขอบคุณครับภาพหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะ
ตรงไหนอีกตรงไหน
เหลืออีกฮะด้านหลัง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 เอาเอาตรงไหนก่อนตรงนี้หรือด้านหลัง
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังด้านหลัง
ห้าเหรอ ห้าหมายเลขห้าหมายเลขห้า
หมายเลขห้านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อ่า
พร้อมนะ หนึ่งสองสาม อ๋อ หยิกแก้มกันเบาๆ
ครับผมอ่า อ่าเชิญเลยครับ
สิบ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอ หนึ่งโอเค
โอเค
หมายเลขห้านะฮะ
อันนั้นดูนี่ก่อนนั่นดูนี่ก่อน
เหลืออีก
หมายเลขอะไร
หกแผ่นป้ายนะครับ
สามสามสาม
หมายเลขสามนะครับ
อ่ะ อะไรอ่ะ หนึ่งอะไรหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยินจะบอกว่าอะไรเมื่อกี้นี้
สอง
ก็ก็ดูยากดีครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองสาม
เดี๋ยว บอลสระผมแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
สระผมแล้ว
อ่ะ
อ่ะเชิญเลย
อะไรครับ
พอนะ
ครับ
อ่ะนะ
มัน
สิบ
มันทำมือยังไง
เอามองไม่เห็นเหยียบมาข้างหน้าหน่อยเหยียบมาข้างหน้าหน่อยอ่ะหลบให้หลบให้อันนี้นี่
อ่ะหลบให้หลบให้สิบ
สิบ
เก้า
เก้าแปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า สี่
สี่ สาม
สาม
สอง
สองหนึ่ง
โอเค อ่ะพี่บอล
เหมือนล็อกคอมาเลยอ่า
เบอร์ต่อไปรำคาญด้านหลังมากไปถามเขาหน่อยอยากได้เบอร์
อ่าด้านหลังด้านหลังอยากได้เบอร์อะไร เอาเบอร์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยี่สิบได้ไหม เอาเบอร์ไหนเบอร์ไหน
ทำไมต้องยี่สิบ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวยี่สิบค่อยแถมให้ทีหลัง
ฮะสิบหก
อ่ะสิบหกสิบหกโอเค
อ่ะสิบหกสิบหกอ่ะสิบหก ยังไงอะยังไง อะไรทำไม
ทำหน้าตาเหมือนเหมือนดูง่าย
ให้อะไร
หนึ่งสองสามเบอร์สิบหกว้าว
อะไรเนี่ย
เบอร์สิบหก
นึกถึงตอนหมุนด้วยนะครับ
เออ
นึกถึงตอนหมุนด้วยนะฮะ
หมุนยังไงจะหมุนยังไง
หมุนได้
อ๋อเหยียบด้านหน้าหน่อย
หมุน
หน้าหน่อยแต่ไม่ต้องหมุนได้ไหม
อ่ะ
อ่า
อ่ะรอบนี้ไม่หมุนนะไม่หมุนนะ
อ่ะพร้อมนะ อุ้ย
สิบอ่ะ
เขายังไม่เลยไง
เอาเหรอ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ยังยังไม่ชนเลย
เอาใหม่นะ
จมูกต้องชนกันก่อน
ต้องชนกันก่อนเหรอ
เออภาพจมูกชนกันอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
อ่ะ สิบ
สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้า
ทำไมนับเร็วขนาดนั้นอ่ะ
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
หนึ่งแล้วพอแล้ว น้องหายใจไม่ออก
ครับผม
เหลืออีกกี่ป้าย
อีกกี่ป้ายฮะ อีกสามป้าย
ไม่เห็น
อีกสี่ป้าย
ไม่เห็นเขาบอกไม่เห็น พอเหอะ อ่ะ ไหนๆไม่เห็นละยี่สิบก็ได้
เดี๋ยวให้ยืนตรงนี้เลยไหม
อยากถามความรู้สึกของลูกหมายเลขยี่สิบว่าสองคนรู้สึกยังไง
อ่ะมันคือรูปอะไรอ่ะ
อะยังอะไรอ่ะคือรูปอะไร
เฮ้ยผมผมรู้สึกดีมากเลยครับ
รู้สึกดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไปแล้วคุณจะรู้ว่าผมรู้สึกดีเพราะอะไร
อ่า
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
มันไม่เห็นหน้าผม
โอ้
อ่ะหลบให้เขาหน่อยหลบให้เขาหน่อย
อ่าได้เลยเดี๋ยวให้ยืนตรงนี้เลยไหมให้ตรงนี้เลยโอเค
ฝากป้ายฝากป้าย พี่หม่องถือป้ายให้น้องหน่อย
ครับผม สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
โอ๊ย
สาม
ไฟส่องมาก
สองหนึ่ง
เบบี
หมดเวลา
โอเค
ขอบคุณครับ
สมใจไหม ด้านหลังด้านหลังเอ้า ตรงกล้องกระบอกไม้ไผ่ใหญ่ๆอ่ะเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์อะไรฮะเขายี่สิบไปแล้ว
อ่ะยี่สิบไปแล้ว ทีมงานเอาบอกเอาอีกรอบนึงเหรอ
อีกรอบหนึ่ง
อ๋อตรงนี้ไม่เห็น
ครับ
อ๋อ
อะไรนะฮะให้หมุนอ๋อ
อ๋อให้หมุน
ให้หมุนได้เลย
เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวอันต่อไปจะให้ยืนตรงนี้โอเคไหม อ่าอ่าอันต่อไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ หมายเลขอะไรตรงนี้ไม่ได้ค่ะหมายเลขอะไรคะ สิบสองสิบสอง
สิบสองนะครับโอเค
อ่า อันนี้โอเคไหมโอเคนะหนึ่งสองสาม
ฟุบสบาย
สบายสบา
อ่า
ย
โอเค
เออได้ไหม
หมุนเหรอฮะ
หมุนเหรอ
หมุนไหมหมุนไหม
ตรงนี้นะตรงนี้โอเคนะ
อ่ะเดี๋ยวผมถือให้ฮะ
อ่ะถือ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 
ชัวร์
เหลืออีกกี่ป้ายคะ สองไหม
สิบอ่ะเก้า
พี่บอกนั่งลง
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง โอเคขอบคุณครับ อีกสองป้ายนะ
เหลืออีกอีกสองป้ายสุดท้าย
อีกสองป้ายนะฮะ
สองป้ายสุดท้ายค่ะ
อีกสองป้ายสุดท้ายนะฮะ
เราให้เกียรติผู้บริหารเราได้เลือกสักหนึ่งป้าย
โอ้ ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
เอาผู้บริหารขอหนึ่งเบอร์ค่ะ ฮะ สิบแปดสิบแปดค่ะอ่า
สิบแปดนะครับ
หัวล้อหัวล้อ
อ่ะสามสองหนึ่งเปิด
หนึ่ง เย้
โอ้
เออ
สบายสบาย
ได้ไหม
อ่าได้ครับผมง่ายๆเลย
อ่า
นะฮะทางนู้นเห็นไหมฮะ
พร้อมนะ
อ่าสิบ
เก้า
เก้า
แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งโอเค
ครับผมนี่อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะฮะ
ป้ายสุดท้ายค่ะ Everybody เบอร์อะไรดีคะ ตรงตรงกลางเขาขอมา
เบอร์อะไรฮะ
สิบแปด
เบอร์แปดเบอร์แปด
เบอร์แปดอ๋อเบอร์แปดอ่ะเบอร์แปด
อ่าเบอร์แปดครับเชิญครับ
อุ๊ยอะไรเบอร์แปดอ่ะหนึ่งสองสาม อะไรอ่ะ ยังไงอ่ะ พี่พี่หม่องช่วยถือช่วยถือ เอาไหวไหม
เบอร์แปดนะครับอ่า
เบอร์แปดนะอ่าพร้อมนะ หนึ่งสองสาม สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งโอเค อ่ายังไม่ยังไม่หมด